สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้า start to add เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราไม่เกี่ยวกับหุ้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงของสะสมของผมนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเงินจริงๆนี่แหละครับ วันนี้ผมสั่งเป็นเหรียญครุฑนะครับ คือผมยังไม่มีนะครับ อยากได้มากก็เลยสั่งมาจาก Facebook เออมันเป็นเพจเพจนึงนะครับ เพจสำหรับเหรียญครุฑอย่างเดียวเลยครับ เป็นเหรียญที่ใช้แล้วนะผ่านการใช้งานนะครับ แต่สภาพดี นี่เขาขายดีนะครับ อัดกรอบมาให้ได้ด้วยเลยนะครับ ใส่กรอบมาอย่างดี ตัวนี้นะครับผมก็สั่งมาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้า บาทนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เงินที่ผมแบ่งไว้ซื้อความสุขนะครับ ตัวนี้ภรรยาผมก็จะไม่ว่านะครับ เพราะว่าเราจะแบ่งเงินไว้เป็นสัดส่วนนะครับ คือเงิน เราจะไว้ใช้ใช้ซื้อความสุข สำหรับภรรยาผมก็ความสุขเขาคงจะมีแต่เสื้อผ้า หรือว่าอะไรของเขานั่นแหละครับ เขาก็ซื้อไป แต่เขาจะใช้เงินคนละส่วนกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูเหรียญของเราเลยครับ เขาห่ออย่างดีนะครับ ซีลอย่างดี นี่ได้แล้ว นี่ครับ ผมสั่งเหรียญบาทมา แยกชุดมาเหรียญบาทห้าเหรียญนะครับ ลองแกะให้ดู ทั้งหมดห้าเหรียญ นี่ครับ นี่ อัดกรอบมาอย่างดีครับ สวยงามสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ห้าเหรียญครบครับผม ต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท ตัวนี้ครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ ยังไม่เกิดเลยนะครับ ใครทันได้ใช้รุ่นนี้บ้างเนาะ ผมไม่เคยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดนะครับ เป็นชุดเหรียญ เหรียญห้า แล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาทด้วยนะครับ มีเหรียญห้า พศสองห้า สองห้าสองศูนย์ นะครับ มีเหรียญสองห้าสองศูนย์ แล้วก็มีเหรียญบาท สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็มีเหรียญห้า สองห้าสองห้า นะครับ แล้วก็ สองห้าสองสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญครุฑทั้งหมดนะครับ เหรียญครุฑคือครบเซตนะครับ ครุฑทั้งสี่แบบเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เหรียญที่ระลึก ครบร้อยปี นี่นะครับเหรียญที่ระลึกครบร้อยปีของสาธารณสุขนะครับ อันนี้ผลิตขึ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะครับ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูนะฮะ สวยงามครับ นี่ครับ ด้านหลังนะ สวยงามครับ นี่ก็แรกยังไม่มีมูลค่ามากเท่าไหร่นะครับก็ยี่สิบบาทนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบบาท แต่สำหรับ ตัวเหรียญบาทนะครับที่ไป ซื้อมาสั่งมาก็ เก้าสิบเก้า บาทต่อเหรียญนะครับตอนนี้ อ่า ก็ สำหรับตัวนี้ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับต่อเหรียญนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็จะให้ดูแค่นี้นะครับแต่ผมยังมีเหรียญอีกเยอะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอามาโชว์ให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมีแต่เหรียญครุฑนะครับ สวยนะครับเหรียญสวยคุณภาพดีนะครับเป็นสภาพที่ดีแล้วก็ใส่กรอบมาอย่างสวยงามนะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เข้าไปกดดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแกะให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่า ทางร้านบอกว่า ถ้าของไม่ครบเนี่ยถ้าจะเปิดของเขาบอกให้อัดวิดีโอไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมก็เลยถือโอกาสอัดวิดีโอให้ดูเลยครับว่า ของมันครบหรือเปล่าถ้าของไม่ครบเขาจะได้เคลมให้เรานะครับเราจะได้มีหลักฐานไปพูดกับเขานะครับ โอเคครับ ผมยังมีอีกมากมายนะครับสำหรับเหรียญสะสมของผมนะครับวันหลังผมจะเอาออกมาจาก ตู้ให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ผมมีอีกทั้งแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยเก่าๆก็มีนะครับพี่ๆท่านใดสะสมเหมือนกันก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเลยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ